หลินเว่ยเว่ยนำขนมบนโต๊ะไปรวมกับของบัณฑิตน้อยจากนั้นก็นำเวเฟอร์ไส้ครีมและมูสเค้กบลูเบอรี่มาใส่จานบนโต๊ะของตนแบบนี้โต๊ะอื่นจะมีขนม2อย่างแต่โต๊ะของพวกนางมี4อย่าง คนอื่นกำลังสนใจว่าเจ้าของคฤหาสน์จะยกหัวข้ออะไรมากำหนดแต่นางนำน้ำจากมิติน้ำผู้วิญญาณที่พกมาด้วยเทใส่กาและต้มที่เตาไฟชาที่คฤหาสน์เตรียมไว้ให้ก็ถือว่าไม่เลวหลังชงด้วยน้ำผู้วิญญาณแล้วบัณฑิตน้อยผู้เรื่องมากก็น่าจะฝืนดื่มได้อยู่กระมัง เจ้าของคฤหาสน์หรือเสียนหยุนจูฉือกำหนดหัวข้อรอบแรกของการแข่งขันกวีไว้เรียบร้อยแล้วที่จริงมันก็คือการต่อบทกวีกันนั่นเองโดยภายในบทกวีจะต้องมีคำว่าเหมยสามารถหยิบยกกวีของนักประพันธ์กวีท่านอื่นขึ้นมาได้และสามารถใช้กวีที่ประพันธ์เองได้เช่นกัน บทกวีที่เกี่ยวกับดอกเหมยมีเยอะแยะมากมายแน่นอนว่าผู้ที่เริ่มก่อนย่อมได้เปรียบเสียงของเสียนหยุนจูฉือเพิ่งเงียบลงบัณฑิตคนแรกที่อยู่ทางซ้ายมือของเขาก็รีบคว้าโอกาสท่องบทกวีดอกเหมยที่มีชื่อเสียงในราชวงศ์ถังออกมาทันทีกิ่งเหมยแย้มหยกขาวใสทานพราวทุกแห่งหน นี่คือประโยคจากบทกวีต้นฤดูใบไม้ผลิของจางเหวยในสมัยราชวงศ์ถังทำให้ดอกเหมยดูบริสุทธิ์ดุจหยกเขียนออกมาได้มีชีวิตชีวามากทำให้ผู้อ่านชมกันอย่างไม่ขาดปากเลยทีเดียวเพียงคำพูดไม่กี่คำก็ให้คุณค่าแก่ดอกเหมยและนักกวียังชื่นชมดอกเหมยได้อย่างคมคายมากด้วย บัณฑิตคนถัดไปก็ต่อบทกวีด้วยเมยิมจันทร์ในหน่ายกระจ่างจนยากลืมเลือน แสงจันทร์อันสว่างไสวและนุ่มนวลทิวหิมะทั้งขาวบริสุทธิ์และหนาวเหน็บเมื่อรวมเข้ากับดอกเหมยที่งดงามและหอมหวนก็ทำให้ดอกเหมยดูบริสุทธิ์แต่ก็โดดเดี่ยวเช่นกันบัณฑิตคนอื่นอดไม่ได้ที่จะปรบมือชื่นชม เหมยแต้มหิมะงามหิมะซามขโมยสุราบัณฑิตคนนี้ดูจะติดตลกบทกวีฟังแล้วแตกต่างจากบทก่อนหน้ามากทีเดียวแต่ไม่ได้มีข้อจำกัดด้านวิธีการเปรียบเทียบทุกคนต่างใช้สีสันและกลิ่นหอมมาขับขานดอกเหมย บัณฑิตอีกคนท่องกวีของลู่ฟางเหวินยอดกวีรักชาติสมัยราชวงศ์ซ่งกลิ่นเหมยลอยตามลมหิมะจมเขาสี่ทิศ เดือน12เหมยลายปีหน้ากลายมาพลีบานนี่คือบทกวีของตู้ฝู่ปราชญ์ยอดกวีผู้ยิ่งใหญ่สมัยราชวงศ์ถัง ดอกเหมยแผ่ไอเย็นวิหกเห็นพลันขับขันขานนี่คือบทกวีของหวังเหวยยอดกวีผู้ยิ่งใหญ่สมัยราชวงศ์ถัง ดอกเหมยตรงเบื้องหน้าชั่วพริบตาเป็นอดีตหลี่ซางอินยอดกวีสมัยราชวงศ์ถังก็มา เหมยหิมะล้วนมาลายวสันต์หายคืนกลับมาจะขาดบทกวีของหลี่ไปปราชญ์ยอดกวีผู้ยิ่งใหญ่สมัยราชวงศ์ถังไปได้อย่างไร เมื่อเวียนมาถึงน้องชายของตนหลินเว่ยเว่ยก็หยุดชงชาและหันไปมองเขาด้วยความกังวลแต่หลินจือเหยียนไม่กระวนกระวายอันใดเลยเขาพูดด้วยน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ของเด็กหนุ่มกิ่งเหมยนอกหน้าต่างพลีบานพลางแต้มหิมะนี่คือบทกวีของหยางเจียงหนึ่งในสี่กวีผู้มีชื่อเสียงที่สุดในต้นราชวงศ์ถัง หลินเว่ยเว่ยยกยิ้มที่มุมปากจากนั้นก็ก้มหน้าแล้วใช้ผ้าหยิบหูหิ้วกาน้ำขึ้นมาเพื่อเริ่มรินน้ำล้างถ้วยชา